โอเค เดี๋ยวจะขออนุญาตลูกค้ารีวิวนะครับผมนิดนึงนะครับ อันนี้เนี่ยลูกค้ารู้จากร้านมานะรถบ้านของเรามาได้ยังไงครับ
ตาม Facebook มาค่ะ
ดูในเพจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดูในเพจ Facebook ติดตามมานานยังครับ
สักพักหนึ่งได้
ประมาณ
ประมาณนั้นนะเอ่อมี
กี่วัน
มีน้องในในหมู่บ้านอ่ะซื้อแล้วเขาแท็กไปเรื่อยๆแล้วก็เลยไอ้นี่อ่า
อืม ดูมาจากน้องในหมู่บ้านที่เขา
ในหมู่บ้านมีสองสามคนที่เขาตามอยู่
อืม อืม
อืมเราก็เลยเวลาเขาถ่ายพอน้องถ่ายรูปรับรถอ่ะมันจะเขาจะมีแฮชแท็กก็เลยไอ้นี่
ครับ อืมว่าเป็นมานะรถบ้านเนาะ
ใช่
อ๋อ ครับผม
อ่าอือหือ
ครับอ่าอันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อยู่เนเธอร์แลนด์จ้ะ
อ่าพี่เขาอยู่เนเธอร์แลนด์นะครับผมอ่าตอนนี้ผมมาส่งรถให้ที่ดำเนินนะครับผมอ่าครับผม
จ้ะ ดำเนินสะดวก <laughs>
ดูมาแล้วกี่ที่อะครับ
Hoeveel auto hebben wij uh, gekeken? Heel veel, hè?
Ja, ik denk drie.
Hoeveel?
Maar omdat de verkoper zo vriendelijk is en hij straalt vertrouwen uit, hebben we het geprobeerd.
เขาบอกว่าดูหลายที่มากแถวนี้ แล้วก็ดูที่กรุงเทพด้วย
อืม อืม
แต่พอดีมาเจอน้องแล้วเลยคลิก เพราะว่าน้องดูเป็นคนโตอ่าเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ไม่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 น่าหลอกลวง
ครับ
<laughs> เขาเรียกอะไรอ่าเอ่อจิตใจดีตรงกันอ่า
อืม ครับผม
ก็คือแบบอ่าคือน้องเป็นเจ้าของด้วย แล้วก็
ครับ
Family ครอบครัวของน้องทำอยู่ด้วยอะไรแบบเนี้ยอืมก็คือแบบอ่ารถบ้านนั่นแหละ
ครับ อืม ครับผม ครับ
อืมก็คือเอ่อไม่ใช่ business ที่แบบเอ่อสามารถอ่า scam หรืออะไรแบบนี้ในความคิด
ครับ
ก็เลยแบบก็เลยคลิก
เป็นครอบครัวของเราเป็น
เออ business ครอบครัวใช่แล้วก็จิตใจด้วย
เป็น ใช่ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็คนบ้านเดียวกันด้วย
อื
อืม
ม
We hopen veel veilige kilometers te maken met deze auto.
เขาหวังว่าเราจะขับได้ปลอดภัยแล้วก็ดี
En, uh, we,
ครับ
เออ
en we hebben vertrouwen in Toyota. We gaan zo meteen naar de garage.
อือฮึ
Laten we hem even een kleine inspectie uh, doen.
Yeah.
En uh, ja, we vertrouwen erop dat alles goed is.
เราคาดหวังว่าทุกอย่างขับแล้วเราก็ปลอดภัยสบายอย่างเงี้ยก็
ครับ
ฮะจากที่ดูดู
ร้านเราเนี่ยจะเน้นเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ
ค่ะ
รถบ้านมือเดียวเนี่ยคือเราจะคัดรถค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะ
โดยส่วนตัวผมอะนะ
yeah
ครับ
ค่ะ
ก็คือเน้นรถที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ
อือฮึ
นะครับผม รถที่มันไม่มีปัญหา
yeah
เอามาใช้เนี่ยลูกค้าจะใช้จะได้ happy
yeah
นะครับ ใช้ดีแล้วจะได้บอกต่อให้ผมด้วยนี่
yeah
<laughs>
Hij zei, um, hij kiest alleen uh, een um, eigenaar.
Oké.
En wij zijn tweede eigenaar.
Oké.
En daarna um, เอ่อ
Deze kaart zit erbij, de privilege card.
yeah
We gaan hem uitzoeken wat het is.
yeah เขาบอกว่ามีการ์ดอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็เอ่
อืม
อมี
En alle boeken, hè? Alle boeken zitten er dan ook bij.
มี มีหนังสือครบ
ครับ
Insurance.
แล้วก็เอ่อน้องคัดเลือกมาอย่างดี
ครับ
ก็อ่าขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะ
ถ้ามีสิบคะแนนเต็มให้ร้านมานะรถบ้านแล้วกี่คะแนนครับ
Als het tien uh, cijfer, hoeveel gaat je geven aan service?
Op dit moment vind ik uh, het perfect.
อือฮึ
Hè, dat is, je kunt best zeggen negen, maar eigenlijk kunnen we hierop pas een goed antwoord geven nadat we zometeen uh, een, uh, hè, bij de garage zijn geweest, die ook ons vertellen van nou, je hebt een goede koop gedaan.
อืม Yeah.
Dus, maar dan zullen we dat ook zeker laten weten en dan kunnen we ook op zijn uh, camera nog een review geven onder de, uh, eronder.
Yeah. เขาบอกว่าณณตอนนี้ให้เก้า
ให้เก้าก่อนอ่ะ
เก้าให้เก้าก่อนหลังจากนี้เอ่อการใช้งานแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ เอาไปใช้ก่อนเนาะ
เราเราก็จะกลับมารีวิวให้
อืมครับผม
คาดหวังให้ได้สิ
ได้เลยได้เลยครับผม
Maar we vertrouwen er nu op dat het goed is en hij, hij, heeft het, uh, hij doet het leuk.
ค่ะ
Ik vond het een leuke ervaring.
อือฮึ เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์การซื้อรถที่ดีมากที่น้อง
ครับ
เอ่อ full service และทุกอย่าง
En even, even onze zoon zegt, het ijsje wat we kregen bij de koop, dat was ook erg lekker.
อืม เขาบอกว่าเอ่อลูกชายเขาเสริมซันเดอร์มานี่
อืม อ่านี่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 ลูกชายนะครับแน่
ซันเดอร์เขาบอกว่า วันที่ไปซื้อประทับใจมากได้รับกินไอศครีมด้วย
อ๋ออันนั้นน่ะจะบอกว่าผมเป็นไอติมที่ผมอ่ะชอบกินมากคือเนื้อมันดี
อือฮึ
นะครับ Dairy Queen อันนั้นคือมันมัน มัน
Dairy Queen
De diarree-koningin,
อ่า
yeah
geweldig.
เนื้อเนื้อเนื้อมันอร่อยเนื้อมันนุ่มเนาะอืม
อ่าลูกชายเขาอยากเสริม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปหน้ารถนิดนึง
อย่าเออไปโฟกันโฟโตมาจ้ะ
ครับ ไป